สวัสดีครับวันนี้ พาอ้ายมาไต้เขียดนะครับ คุณนะ มาบเขาให้ โอ้คักแล้ว
อุ้ย
เอ้า
แต่มันมีตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ นั่นน่ะดีเห็นป่ะ
ไหนไหน
นั่นโอ้ไปแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว นี่นะ ไหนไหนมันอยู่ไหนวะ นี่นะโอ้คักคัก โอ้นี่นะนี่นะ
เป็นได้ทุกอย่าง ซี อี โอ ก็เป็นได้เซลล์ก็เป็นได้ Initiative ก็เป็นได้
นี่น่ตัวหนึ่งนะ
เห็นอยู่นี่จับเขียดก็เป็นได้
นั่นนั่นนั่น
เป็นฮอตผู้บ่าวก้านเขียดพูดอะ
เออ
เอาไฟสองตีตีเอาไฟสองไว้
สองแล้วสองแล้ว เอออย่างนี้เดินสบายหน่อยเฮ้ยเดินโดดมาหาพี่ละ อุ้ย เอา เฮ้ยนั่นนะตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวใหญ่นะสองตัวเลยนะ เอาละฮะ นี่ฮะกำลังจับ บ้าบเขาให้
ผู้บ่าวก้านเขียด
เขายังเขายัง
พอไหม
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วนี่เนาะ
นวัตกรรม
โอ้
นวัตกรรมของตาชาติ
อืมนี่เนี่ย
นี่ครับดูเอา
อืม
นี่จะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ นี่มีสองตัว
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่ะสตีเลือกเอาตัวไหนให้เลือกตัวหนึ่ง
ไหนอยู่ตรงไหนบ้างอะ
นั่นตัวนี้กับตัวนี้เอาตัวไหน
เอาตัวเอาตัวกลางดิเอาตัวกลางตัวกลาง
เดี๋ยวก่อนนะสำรวจก่อนนะ
อืม
เอาไฟเจ้าส่อง
อ่า เอามันโดดแล้วนั่นน่ะนะ เรียบร้อยเอ้ยยังอยู่อยู่ยังนี่อยู่อยู่
ไหน
นั่นแหละนั่นแหละ ตรงที่ผมส่องอะ มาบเขาให้ มาบเขาให้
มาดูสิ
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้า อุ้ยเฮียสองตัวเลย
ออกอ่ะ
มันออกหรือเปล่าวะ
ออกหรือว่าตัวนี้มันแอบตรงนี้
เข้าน้องพี่ <laughs> เข้าแล้วมันออกวะ ไอ้ก้อมเลย ไม่มีแล้วอะ
มันน่าจะตัว
ไม่ผมว่าเอาไอ้ตัวเนี้ยใส่ไอ้เราก่อนดีกว่า ผมว่าแม่งน่าจะออกหรือเปล่า
เยอะ
โอ้โหเยอะเยอะมาก
ตรงนู้นอีกอีกสามตัวสี่ตัวสี่โอ้โหดูนะ
โอ้โห
อีกเพียบเลย
โอ้โหนู่นนะเห็นไหมนู่น เพียงไกลๆนู่นไหม
เห็นแต่มาใส่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวมอไซค์ก่อน